มดดำนะครับเผยถึงธัญญ่านะครับเป็นคนที่แมนมากนะครับ ยอมให้นักศึกษามาอยู่ในบ้าน สาม ปีแล้วนะครับ เป็นประเด็นที่สุดร้อนแรงนะครับ ที่พูดกันถึงเป็นวงกว้างนะครับสำหรับการกลับมาของเมียหลวงลวงสังหารนะครับ ธัญญ่า ธัญญาเรศนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้ปรึกษาทนายในกับเรื่องการคุกคามเด็กนะครับ เพื่อที่จะเอาผิดนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ที่มีจุดประสงค์ไม่ดีนะครับ ส่งข้อความไปหาลูกสาวนะครับ
คือเป็นคนที่ชอบคนแก่นะคะ ยิ่งแก่ยิ่งดีค่ะ คือมีความรู้สึกว่า มันเหมือนปลากระป๋อง
ฮะ ยังไง
คือปลากระป๋องเนี่ยมันปรุงมาเสร็จแล้ว
อ๋อ
<laughs> เปิดปุ๊บกินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
และเมื่อชาวเน็ตได้ขุดคุยเรื่องราวถึงต้นเหตุนะครับ ก็พบว่านะครับ นักศึกษาสาวหุ่นดีคนนี้นะครับ ก็ยิ่งเจอยิ่งขุดนะครับ ทำให้มดดำคชาภานะครับ ออกมาแฉนะครับ ล่าสุดนะครับ มดดำคชาภาเนี่ยได้ถามถึงในรายการแฉนะครับ พร้อมกับเล่าเรื่องตัวตนจริงๆของธัญญ่าให้ฟังโดยบอกว่านะครับ ส่วนตัวธัญญ่านะครับเป็นผู้หญิงที่แมนสุดๆนะครับ คือสมมุตินะครับพี่เป๊กเนี่ยจะไปสนิทกับผู้หญิงคนไหนเนี่ยธัญญ่าไม่สนใจนะครับ แต่อย่ามาก้าวก่ายชีวิตของธัญญ่านะครับ เพราะพี่เป๊กเนี่ยเป็นคนของทุกคน ใครคิดอะไรไม่ออกก็ชวนพี่เป๊กไปปาร์ตี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เป๊กเนี่ยเลยมีสาวๆเยอะนะครับ คุณธัญญ่าบอกว่ามีไปเถอะไม่เป็นไรไม่ว่าเลย และมดดำนะครับยังได้เล่าในตอนที่ธัญญ่าเนี่ยมาออกรายการของตนเองว่านะครับ เมื่อก่อนนะครับเคยจับได้ว่านะครับพี่เป๊กเนี่ยไปกินกับนางงามนะครับ ธัญญ่าก็บอกว่าขอตัวกลับก่อน เพื่อไปปีนดูที่บ้านว่ามีใครอยู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับใครนะครับ จนวันหนึ่งนะครับนางหยุดนะครับและนางก็เริ่มเข้าทางธรรมะนะครับ เพราะบอกว่านะครับเหนื่อยแล้วนะครับ ธัญญ่าพูดดีมากนะครับ ก็เลือกเขามาแล้วนะครับ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ อยู่ไม่ให้มีปัญหานะครับ พี่เป๊กจะไปมีใครไม่เคยสนนะครับ พี่เป๊กจะไปอยู่กับใครไม่สนใจ แต่มีกฎมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะครับ ว่าอย่ามาข้ามเขต อย่ามายุ่งกับลูกนะครับ และมดดำนะครับก็พูดต่ออีกว่านะครับ ลองคิดดูนะครับ ภาพถ่ายที่เป็นข่าวที่เขียนกันว่าเหม็นเนี่ย นั่นคือบ้านของธัญญ่านะ ไม่ได้ถ่ายที่อื่น คือธัญญ่าเนี่ยเป็นคนโคตรแมนเลย ถ้าใครรู้จักธัญญ่าโคตรแมน หาใครแมนกว่านี้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ